มีใครยังไม่รู้จักกันบ้าง มีหลายคนยังไม่รู้
แกใครอ่ะ
แนะนำกันนิดนึงครับชื่ออะไรที่ไหนครับ ผมชื่อชัยครับอยู่ฉะเชิงเทราครับ
สวัสดีครับ สมหมายวลีค่ะฉะเชิงเทราค่ะ
เกษมครับอยู่จันทบุรีครับ
ผมเดียวครับอยู่จันทบุรีครับ ครับผู้ใหญ่หยองครับอยู่กาญจนบุรีทองผาภูมิครับ ทำเรื่องลูกครับ
สวัสดีครับสามารถครับอยู่ชัยนาทครับ
ชัยนาท
สวัสดีค่ะ กนกจันทร์เศรษฐศักดาอยู่สุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีครับชื่อแรกอยู่ฉะเชิงเทราครับผม
สวัสดีค่ะเตียงอยู่นครสวรรค์ค่ะ
ครับผมประเสริฐมีสุขครับอยู่กำแพงเพชรครับ
ขวัญใจเนตรค่ะค่ะเขตที่สุดในสระบุรี เขตค่ะจาก แล้วมีเที่ยวการจากสระแก้วค่ะ
กัญญา
สวีวันพิพัฒน์ค่ะอยู่สาวค่ะ